ยามเช้า มาชมทุ่งนา เพื่อจะมามัดข้าว เพราะเราเกี่ยวข้าวไว้ ไปมัดข้าวกัน จ้ำจ้ำจ้ำ คือบ่ใส่ตอก คือบ่ใส่ตอก มันจังดังแอด โอ้ แผนกเกี่ยวก็มี แผนกเกี่ยวก็มีบ่เย็น มีฮอดแผนกเกี่ยวมีฮอดแผนกมัด โอ้แก้วแก้วแก้ว เราจะไป มัด ข้าว ที่เราเกี่ยวไว้ พอแล้ว เศร้าก็ฟอนเนี่ยนะมั้ง จอด เกี่ยวไว้วัง สองสามมื้อ สามสองแดด สองแดดพอดี เพิ่นสิ มัด พอแล้ว ต้องมามัดยามมื้อเช้า เพราะว่าเพิ่นสิใส่น้ำหมอกนะครับใส่น้ำหมอกในการ มัด จะเฮ็ดไอ้ ควันใน ต้นเขาเนี่ยขึ้นต้นเขาตอเฟืองเนาะ ตัดออกมาแล้วมันจะเป็นตอเฟือง มันจะมีรวงเพิ่นอยู่นำ แล้วก็เพิ่นก็จะ หมุนใส่กันให้มันเป็นเส้นเชือก แล้วก็สิต้อม เคินว่าต้อมเขาต้อม อันนี้เฮ็ดบ่ได้เพราะว่า มันต้องใส่สองมือ มันต้องใส่สองมือเฮ็ด ก็เลยเอามา สาธิตให้เบิ่งก่อนนะครับ ต้อมใส่กันแล้วเราก็มัด แล้วก็หมุน คันต้องฟ้าวเฮ็ดยามมื้อเช้ามัดเข่าเพราะว่า มีน้ำหมอกออกยามมื้อเช้าตอเฟืองมันสิเฮ็ดให้เหนียว ตอเฟืองเนื้อเหนียวแล้ว มันก็สามารถเป็นเชือกได้นะครับในการมัดเข่า นี่คือวัฒนธรรมโบราณ ของคนอีสานนะสำหรับมื้อนี้
หาผู้สิมากดชัตเตอร์ให้ก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย อาศัยเจ้าของนี่ละไป เดี๋ยวพามาเบิ่ง อีกกระบวนการหนึ่งนะครับของ การเฮ็ดนาก็คือการ มัดโคนเข่าคือมัดโคนเข่านะครับ ที่ผมได้ แจ้งมาแล้วว่า การมัดโคนเข่าเนี่ยเพิ่นจะมัดยามมื้อเช้า ช่วงมืด นะครับ แจ้งออกมามันสิน้ำหมอกสิบ่มี มันจะเฮ็ดให้ เฟืองนี่มันบ่เหนียวนะครับ ต้องมามัดยามมื้อเช้า มัดโคนเข่าก็คือต้องมัดเข่าทั้งหัว นะครับ เมื่อนิ้วชี้สองนิ้วนี่นะครับ ให้ไปเอา ต้อมมัดเข่าเข้าหากันนะครับ แล้วก็พลิก เขาก็เอาเฟืองที่เขาฝันเมื่อกี้เนี่ย มืออีกกำหนึ่งเขากดตบตบ ตบหัว ตบหัวให้มันทอกันนะครับ แล้วก็ ฟันฟางได้แล้วเขาก็ เอาเข่า นี่ กดมุมมือนะครับ เมื่อกี้ก็เฮ็ดว่าเป็นดอกหมุน หมุนนะครับ หมุน เมื่อกี้ก็เฮ็ดว่าเป็นดอกนะครับ หัดเอา มันก็จะได้โค่นเขาแน่นบ่ มันก็บ่ได้จักตอกนะครับ เขาก็เอาตัดต้นเฟื่องล่ะ มาเฮ็ด เลี้ยนเอานะครับ ที่บ่าวก็เฮ็ดว่าเป็นดอก เฮ็ดไปเฮ็ดมากอะ ต้องเฮ็ดเป็น เพราะว่าเป็นลูกชาวนาก็ต้อง เรียนเอานะครับ อันนี้คือคนเขาที่ พร้อมที่จะเอาขึ้นนะครับ ยามมื้อเช้าต้องฟ้าวมาเฮ็ด เฮ็ดแล้วแล้วก็สิ เอาเก็บคืนมานี่ เก็บคืนไป โบราณแต่สมัยโบราณเพิ่นจะตีเอาเหนียวเขาที่กำหนึ่งเขากดลงหมุน หมุนหมุนหมุนนะครับ วาง สมัยตะกี้เพิ่น จะตีแต่ว่าซุมื้อนี้ตีก็ หายไปแล้วล่ะเนาะ นี่คือว่า สาธิตการ มัดโคนเขายามมื้อเช้าให้เบิ่งนะครับ อัน เห็นโคนเขามันงามก็เลยอยาก เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวจะเอามาตอมใส่กันเนาะ เขาที่มันอุดมสมบูรณ์ รวงมันจะหนัก เห็นโคนเขางามก็เลย สิมัดให้เบิ่ง เป็นข้าวเหนียวที่เกี่ยวไว้ทั้งมือ ฟันฟางฟันฟางครับ ต้องเน็ตเข้า เน็ตเข้ามันก็คือ รวงข้าวสีทอง แล้วมันจะ ต้อมเขาสองมัดใส่กันมึง มัดมันหน่อย ไม่สิ ต้อมสองมัดใส่กัน จึงบ่เสีย เวลา เนาะ หาฟังก่อน ตอกก็ต้องหนาแน่นะครับซี่ตอก ฟันดีๆฟันเป็น เชือกดีๆ งุ่มเชือกลงไปทับโคนเขานะครับเท่ากับ พลิกขึ้นมา พลิกขึ้นมา ดึง เสร็จแล้วปุ๊บ ตบหัว ตบหัว เข้าเน็กหมุน หมุน มันก็จะได้ปม นี่คือปมที่หมุนเมื่อกี้นี้ สวยงาม นี่แหละพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตเฮาก็ต้อง เฮ็ดไป ต่อไปนับมือ สังเกตเบิ่งซุมื้อนี้ พี่น้องเฮาสิหวน หาอดีต หวนหาอดีต อดีตที่เคยเฮ็ด ก็สิหวนหา นะครับ เพราะว่า มันสิลืม มันสิเลื่อนล่างไปแล้ว คนก็เลยโหยหาอดีต ผู้ใดกลับมาก่อน มีความสุขก่อน ผู้ใดกลับมารุ่น ก็สิสุขซ่าแน่ โดนๆ กว่าจะพ้อ นะครับ ผู้ใดกลับมาก่อนก็จะ พ้อความสุขก่อน ฉะนั้นแล้ว ชีวิตเฮาเลือกเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เลือกเอาครับ เราจะ ใช้ชีวิตแบบ ตามสังคม เลื่อนไหลไปตามสังคม หรือเราจะใช้ชีวิต บนหลัก การพึ่งพาตนเอง นะครับ โค่นไก่มูโซนสุดท้าย โค่นสุดท้าย โค่นสุดท้าย ไป เรียบร้อยครับคราวนี้ ไปหดน้ำอยู่สวนต่อ ไป